Welcome back to LWC Super Champ, ladies and gentlemen, heading straight into fight number 2 this evening at 163 pounds between Ireland and China. Introducing to you the first fighter here. He is from the blue corner, 33 years of age, standing 184 centimeters tall, with a fight record of 51 fights, 28 wins with 1 draw. Please put your hands together for James Heelan from Ireland. James Heelan from Ireland. และนักชกจากมุมแดงอายุ 18 ปีจากประเทศจีนครับ สูง 179 เซนติเมตร นักมวยคนนี้ชกมาแล้ว 16 ไฟต์ชนะ 14 ครั้งครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับเซียวไกลที่อาบุเลียก from China. Seo Kaiti from China, ladies and gentlemen. และสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณอมรชัยวิสุงเล
มาถึงคู่ที่2นะครับเป็นการชกพิกัด163ปอนด์ครับ กำหนด5ยก ระหว่างนักมวยจีนกับเซียวอบูเลียกพบกับนักมวยจากประเทศไอร์แลนด์เจมส์ฮีเลน
ตั้งบรรทัดฐานไว้ที่5ยกนะครับมาแต่ว่าดูรูปร่างหน่วยก้านแล้ว ดูทรงแล้วไม่น่าครบยกครับ อมรชัยครับเช็คเรื่องอุปกรณ์เรียบร้อยครับ เสี่ยวนั้น179นะครับเสี่ยว เจ้าของส่วนสูง179อายุเพียง18เท่านั้นครับ26ครั้งชนะ16แพ้10ฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกสวนนะครับ สุขสวัสดิ์14ครับค่ายมวยลูกสวน
นี่ครับโอ้โหรูปร่างต้องบอกว่ากำยำล่ำสันจริงๆครับเซียวอบูเลียกจากจีนครับ วันนี้จะเจอกับนักมวยจากไอร์แลนด์ครับเจมส์ฮีแลนด์ครับ วัย33ปีส่วนสูง184เซนติเมตรนี่ถือว่าเป็นยอดมวย2แบบนะครับ เป็นแชมป์มวยไทยของ เวทีมวยบางลาด้วยนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ MMA ของประเทศไอร์แลนด์ด้วยนี่ครับกองเชียร์ครับวันนี้ขนกันมาเชียร์ครับ ถือว่ากำลังใจเต็มเปี่ยมเลยครับสำหรับเจมส์ฮีแลนด์ครับ คนนี้นี่เคยดวลกับจอห์นเวนพามาด้วยแล้วนะครับ แต่ว่าแพ้ก็ถือว่าโอ้โห เจอกับจอห์นเวนพามาก็ไม่ธรรมดาแล้วครับสำหรับเจมส์ฮีแลนด์
วันนี้มาเจอกับรุ่นหลานครับวัย 18 ปีคนนี้นะครับเซียว 179 เอาละครับเดี๋ยวดูครับ น่าจะใช้คำนี้ได้เลยครับ หัวใจนั้นมวยไทยไปแล้วครับแต่ว่า import มาจากจีนกับทางด้านของไอร์แลนด์นะครับ พรุ่งนี้พี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีอย่าพลาดนะครับไปพบกันได้นะครับ ชมฟรีนะครับหน้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับ เรื่องสถานที่ความพร้อมตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับทีมงานของคุณสมนึกพัฒบุรี ไปเตรียมความพร้อมไว้หมดแล้วครับ แหมมาเองครับลูกพี่ค่ายลูกสวนครับ บังมัดครับ
ส่วนขวามือนี่ก็ยอดแสนชัยนะครับไปบริกรรมคาถาถอดมงคลให้กับเจมส์ฮีแลนด์ครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์ป่าตองนะครับสำหรับเจมส์ฮีแลนด์5 ยกครับต่อ
โอ้โห
ยอดเพื่อไปชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีครับคุณเชื้อชัยครับ
เห็นหุ่นแล้วหนาวแทนนักมวยชาวไทยเลยครับ รูปร่างยังกระตึกครับ อายุแค่18 179ครับเดี๋ยวไปดูอาวุธครับซ้ายด้วยนะครับนักมวยจากจีน ยืนขากว้างๆเลยครับเอาแล้วครับเดี๋ยวดูครับ มาสไตล์สมัครเล่นหรือเปล่าจิ้มซ้าย แน่นอนครับประสบการณ์อยู่ที่นักมวยจากไอร์แลนด์นะครับ ต่อยมาเยอะกว่าสิงห์ป่าตองซะด้วยเอาละครับ ดูเรื่องครับความสดอยู่ที่นักมวยจากจีนนะครับลูกสวนส่งเข้าประกวด นี่ครับสังเกตดูว่ารายการนี้ยกแรกก็ใส่กันเลยครับ แม่หมัดนี่จิกจักจิกจักครับสลับไปเรื่อย ใครเร็วใครแม่นแหละครับคุณมารุตถ้าดูแบบนี้แล้วใครไวใครแม่นกว่ากันครับ
Footwork ดีเหลือเกินนะครับเซลอาบูเลียก ดูครับเคาะลำตัวขึ้นใบหน้า
โอ้ย
โอ้โห
เล่นก้านคอเลยนะครับ น็อกนี่มีรางวัลพิเศษมอบให้นะครับจากแอนตาซินนะครับ ก้านคอศอกกลับเข่าลอยนะครับ ครับ มีกองเชียร์ตามมาเชียร์เยอะครับทางด้านของเจมส์อีแลนด์
สายยังเคาะเบาๆนะครับเซลอาบูเลียกครับโอ้แทงเข่าซ้าย เรื่องของประสบการณ์นี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของเจมส์ซีแลนด์เลยครับ ปะทะกับเบอร์ใหญ่ๆเบอร์ต้นๆมาแล้วหลายคน
ครับแต่ว่าบนเวทีนั้นอย่าไปรับเยอะนะครับออกได้ต้องออกครับแม่ แข้งเดียวดอกเดียวนี่โดนจุดสำคัญนี่ไปเลยนะครับมวยไทยแทงซ้ายต่อยซ้ายครับ เอาครับ ประเทศไทยเมืองไทยมวยไทยมีกันให้ดูทุกวันครับ แต่ว่าจะสนุกสนานเท่าช่อง8หรือเปล่าพิจารณาดูเอาครับ
โอ้แกยืนขากว้างจริงๆครับมาแบบสไตล์ยืนแบบคาราเต้ดูครับแม่
แม่
ยังไงครับ
สายก้นอาจารย์อมรชัยบอกเอ้ยเวทีต่อสู้ ไม่ใช่ dancing ไม่เอาครับที่นี่ มีแต่ลีลาไม่ได้ครับต้องมีอาวุธด้วยครับ
ก็ดูแลท่าทางมั่นใจในตัวเองมากนะครับซิลอาบูเลียก
ค่อยๆเคาะครับ เหมือนจะบริหารจัดการตัวเองให้ได้ครับ5ยกนะครับ คุมอารมณ์คุมระบบหายใจให้ดีครับ
ต้องดูแล้วครับเบียดเสียดสีกันไปนี่ใครจะยุบ โอ้โหดูครับยืนปิดให้ต่อยเหมือนกับฟลอยด์เมย์เวเทอร์เลยครับโอ้โห
อย่าไปลองของครับ กำปั้นนะครับ ไม่ใช่แบงค์พันครับ กำปั้นครับตีไปเรื่อยครับ เจมส์ ฮีแลนด์ตีไปอีกทีหนึ่ง
เริ่มจะนวดแล้วนะครับเจมส์ซีแลนด์ ขยับเข้าไปครับเซียวบูเลียก ด้วยความเป็นมวยซ้ายด้วยนะครับ ก็ชิงจังหวะกันแล้วครับซ้ายกับขวา
แม่ดูยังไม่เห็นแข้งซ้ายหนักๆนะครับเตะและสะบัดสะบัดนะครับแม่เตะไม่ใช่บิดสะโพกนะครับดูแล้ว เคลียร์ไปเรื่อย เคลียร์ไปเรื่อยเคลียร์ไปเรื่อยไม่เจ็บแล้วครับแบบนี้รำคาญครับเดี๋ยวกลับมาครับ
คู่ที่2ของวันนี้นะครับผ่านไปแล้วยกแรกครับซิลอาบูเลียกับเจมส์ซีแลนด์ครับ ก็ดูแล้วยังไม่ออกพิษสงอะไรกันมากมายนะครับ ดูภาพช้ากันเลยครับ ค่อยๆใช้หมัดเคาะไปครับ โยนเข่าลูกนี้เนื้อๆจะเอาคืนทันทีเลยครับฮีแลนด์
เอาละครับต้องออกนะครับดูภาพช้าไปก่อนครับแม่กองเชียร์นี่พยายามกระตุ้นครับนี่จังหวะตีครับตีเข้ากลางหลังครับ กรรมการสับแล้วอมรชัย จิ้มซ้ายครับสวยครับ ทักษะการต่อยนี่ดีครับ แต่ว่าเตะซ้ายนี่แบบสะบัดสะบัดครับครับ มาคล้ายๆคิก boxing คาราเต้หรือเปล่าอ้าวขึ้นหน้า แม่จะกระโดดต่อยครับ
ลีลาเหลือร้ายนะครับซิลอาบูเลียก ดูแล้วมีความมั่นใจครับ
ไวนะครับ ไวนะครับแต่ว่าน้ำหนักไม่มีครับ ต้องบิดต้องส่งมันจากหัวไหล่สะโพกด้วยครับ
โอ้ต้องไล่ให้ทันนะครับเจมี่แลนด์ครับไปรอแต่รับแล้วก็จะรอสวนนี่นะครับ เขาป้องกันตัวดีจริงๆครับซิลอาบูเลียก พยายามจะมาลุ้นวงในนะครับ ขยับเข้าไปใกล้ๆครับเซียวบูเลียก สายเตรียมออก เตรียมส่งออกมา
เจมส์ต้องออกขวาบ้างนะครับแม่ จะตั้งรับจับทางนี่ไม่ได้นะครับโดนก่อนช้ำก่อนครับ อย่างน้อยก็ต้องโต้บ้างครับ
นี่ครับเคาะลำตัวใบหน้าใบหน้าลำตัวครับมาแล้วครับแข้งขวาของเจมส์ฮีแลนด์ แต่ว่ายังไม่เข้าเป้าครับ โอ้ย สายเริ่มจะเข้าเยอะแล้วครับ เซียวบูเลียก
เอาครับ เน้นกำปั้นครับคู่นี้
เริ่มร้อนแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อาวุธเริ่มจะไม่ต้องประหยัดกันแล้ว ไปขอเวลานอกครับไม่ต้องขอครับ
ไม่มีเวลานอกนะครับไม่มีเวลานอกครับ
นี่ครับแม่ซ้ายแข้งออกดีจริงๆครับเซียวบูเลียกครับ เพียงแต่ว่าน้ำหนักนี่อาจจะยังน้อยไปนิดนึง แข้งขวานะครับเนื้อของเจมส์ฮีแลนด์มาแล้วครับแต่ว่าเตะหลุด
แม่มัวแต่ง้างไม่ได้ครับไวนะครับทางด้านของ ที่เอาแล้วครับโดนหมัดซ้ายทีหนึ่ง
เอาขวาเต็มๆครับดูนี่ครับโอ้โหแต่ว่าโดนแล้วไม่มีอาการครับ เริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วครับวงในตี
นี่นะครับ นอกโดนในได้ครับภาษามวยแล้วนะครับ ครับวงนอกเป็นของนักมวยจากจีนนะครับวงในเป็นของนักมวยจากประเทศไอร์แลนด์อ้าวโดนซ้ายโดนตีนซ้ายหมัดซ้าย ครับได้กันคนละอย่างสนุกแล้วครับแบบนี้ครับ ชิงกันออกซ้ายกับขวาอย่าคิดเยอะเลยครับแล้วก็อย่าเตะสูงครับ ขอบกางเกงคือเป้าหมายครับแหมดูลีลาครับลีลาเยอะครับทางด้านของนักมวยจีน
โอ้โหโดนฮุกซ้ายของฮีแลนด์ครับ แหมยังไม่กล้าเล่นครับซิลอาบูเลียก แม่แต่โดนแล้วยังไม่ยุบนะครับ ยังแคล่วคล่องว่องไวเหมือนเดิม มาถึงช่วงปลายยกครับ กระตุก ไม่มีคะแนนนะครับแบบนี้ เน้นกันที่อาวุธเข้าเป้าครับ
โอ
โอ้โห้
ยเอาครับสาวกันปั้นใส่กันเลย
พักกันสักครู่ครับ ออกรสชาติขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ยก2ผ่านไปนี่โอ้โหอาวุธเริ่มจะออกกันชนิดที่ว่าไม่มีใครกลัวใครแล้วแหละครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ นี่ครับโอ้โหเข่ามาเต็มๆนะครับแต่ว่าเจมส์ฮีแลนด์ยังไม่เป็นไร
แม่วงในเหมือนจะมีควง ไม่ใช่ควงกำปั้นแล้วครับพยายามจะสลัดผ้าประเจียนให้หลุดครับ วางแข้งขวาเข้าไปครับ เริ่มจะเป็นเนื้อเป็นหนังมากขึ้นครับยกที่ผ่านมา เอาละครับลุ้นกันต่อครับ นี่ครับคำว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ไปทั่วทุกมุมโลกจริงๆครับ นี่ครับช่อง8กำลังทำมวยไทยให้เป็นกีฬานะครับลุยกันต่อครับ เดินเร็วขึ้นแล้วครับใบสั่งจากทีมงานของสิงห์ป่าตองมาแล้วครับมุมเงิน
ตอนยกนี้ยังคงคล่องแคล่วนะครับ เซียวบูเลียก ลูกนี้โดนเหวี่ยงล้มลงไปครับ ไม่มีอะไรลุกขึ้นมาว่าต่อ เดินบุกแล้วครับ
ไวครับไวครับนักมวยจากจีน เคาะล่างเคาะหน้าไปเรื่อยนะครับ <laughs> ตีเข่ายังกระโดดกระโดดอยู่ครับ ครับความแข็งแรงแข็งแกร่งนี่ครับพยายามจะจับมัดไปครับ เจมส์ฮิลแลนด์วางซ้ายสวยครับลูกนี้
มีตะโกนด้วยนะครับปลุกเร้าตัวเองครับเซียวบูเลียก เข่าเริ่มมานะครับยกนี้ครับเจมส์ฮีแลนด์ครับ เห็นเลยครับว่าโดนวงในแล้วเซียวบูเลียกนี่ทำอะไรไม่ถูก เข้ามาครับแข้งขวานำไป
นอกได้ในโดนแล้วครับแบบนี้ครับเอาครับวัดนะครับ ใครจะเจ็บใครจะช้ำกว่ากัน
โอ้โหเจอฮุกซ้ายเต็มๆครับแต่ว่ายังไม่เป็นไร โอ้เก็บอาการดีจริงๆครับนักมวยจากจีน เจมี่แลนด์ก็ตอนนี้ครับ น่าจะมองไปถึงน็อกแล้วล่ะครับ ต่อยแล้วเข้าเป้าตลอด แต่ว่าแข้งซ้ายก็ยังออกมาเรื่อยๆครับเซียวบูเลียกนี่ครับจิ้มซ้ายมาแต่ว่าน้ำหนักไม่มีครับหลุดครับเจอแข้งขวา โอ้โห หมัดเริ่มเข้าเป้าครับ
ถ้าเดินต่อยนี่น่ากลัวเลยครับทางด้านของบูเลียส ถอยหลังต่อยนี่น้ำหนักอาจจะไม่แรงเท่าที่เหมือนโดนต่อยครับ เดินต่อยนี่จะเป็นแรงส่งแรงกระแทกไปด้วยครับ ฉาบฉวยดีมากมีลูกกระตุกไม่มีประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์ครับได้แต่เป็นตัวช่วยเท่านั้นนะครับ ว่ากันที่อาวุธครับ นี่ครับยกไปแปะแปะนี่ถ้าบิดสะโพกมีแรงส่งหน่อยน่ากลัวเลยครับนักมวยจีนรายนี้ เนื้อตัวร่างกายดีมากเลยครับ
เริ่มใช้ความแข็งแกร่งเดินเข้าบทนะครับเจมส์ฮีแลนด์ครับ โอ้โดยเฉพาะเข่าครับ เจอเข้าไปนี่ยืนตัวแข็งตลอดครับเซียวบูเลียก
ต้องคีบวงในครับอ้าวซ้ายตัดลำตัวสวยครับ หลอกจิ้มอีกทีหนึ่ง แม่เจอเข่ามันจะแก้ไม่เป็นครับอ้าวครับเริ่มนิ่มเหมือนกันครับ เจอเข่าเจอบิดเจอกระชากเข้าไป
ไปไหนไปกันแล้วครับตอนนี้ ฮีแลนด์เห็นแล้วก็รู้แล้วครับ พยายามจะเดินเบียดเดินบี้แข้งขวามา
ครับนี่ครับพอเดินกระทำนี่ดีนะครับ บูเลียส จากจีนลุดโดนวางก้นทีนึงครับ
โอ้ช้าลงมาเยอะครับยกนี้ครับเซลบูเลียก พักกันสักครู่ครับ กลับมาชมความมันกันต่อครับศึก LWC Super Champ ครับทางช่อง 8 กดเลข 27 King of Fighting Sport นะครับ เรามีนัดกันทุกวันเสาร์ครับเวลา 18 นาฬิกาครับถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีครับ
ดูภาพช้าไปด้วยนะครับจังหวะรัวกำปั้นของบูเลสครับ ไม่ครับวงในของนักมวยจาก ประเทศไอร์แลนด์นะครับ เจม วางซ้ายคืนตัดหน้าครับโอ้โหตบด้วยซ้ายเข้ากระโดงคางครับ นี่ครับวงในนี่แก้เข่าไม่เป็นเห็นชัดเจนครับไม่รู้จะทำไงครับ ซ้ายสะบัดหลุดโดนฟรีคิกไปเลยครับลูกนี้ พี่น้องชาวสุราษฎร์พรุ่งนี้เจอกันนะครับที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีเปิดให้ชมฟรีครับ
ไปกันต่อครับยก 4 ครับกำหนด 5 ยกครับคู่นี้ครับเซียวบูเลียกับเจมส์ฮีแลนด์ เริ่มประกบในแล้วก็เห็นผลแล้วครับตอนนี้เจมส์ฮีแลนด์ติดใจครับ ขอควบตีวงในไป้ก่อน
โอ <laughs> นี่ครับ ความแข็งแรงการฟิตซ้อมการไล่แขน ลูกกระชากลูกกระตุก แต่ว่าดูแล้วมีอนาคตนะครับนักมวยจากจีนรายนี้ ถ้าขยับเดินเตะแล้วบิดสะโพกเป็นนี่น่ากลัวเลยนะครับ จะยืนขากว้างจริงๆครับคุณมารุต
นี่ครับหมัดมันก็โอ้โหดูครับเหมือนไปแปะๆนะครับ อย่างนี้เจมส์ฮีแลนด์สบายแล้วครับ
สไตล์ แม่สไตล์สมัครเล่นแหละครับ เพิ่มเติมประสบการณ์มาอีกสักนิดนะครับแม่วัยเพียง18 ปีเท่านั้นนะครับ เนื้อตัวรูปร่างโครงสร้างดีครับเอาครับ เอาครับโดนซ้ายหน้าแล้วรวบอีกแล้วรวบอีกแล้วกระชากรวบอีกแล้วนี่แหละครับ
ค่อยๆยุ่ยไปเรื่อยๆนะครับเซียวอาบูเลียส แต่ใจยังสู้นะครับนักมวยจากจีนรายนี้ครับ แหมลีลาแกนี่เหลือร้ายครับ
เฉียวหน้าครับแม่ ครับพยายามจะเสี่ยงศอกเหมือนกันครับบูเลส ครับต้องเดินต่อยครับนั่นครับเดินต่อยมีโอกาสครับไปถอยหลังต่อยนี่น้ำหนักมันน้อยครับ ต้องเดินต่อยอย่างนี้ครับนักมวยจากจีน ต้องแลกแล้วครับเวลาที่เหลือยก 4 5แม่เดินจิ้มเดินจิ้มนี่ได้ผลเลยนะครับ
เข่าก็มาเรื่อยๆครับ เจมส์ฮีแลนด์ มีลูกฮึดขึ้นมานะครับเสี่ยวมูลเลยครับแบบนี้สนุกแล้วครับ
นั่นครับไม่เดินไม่ได้นะครับยิ่งถอยนี่ยิ่งเข้าร่องแข้งนะครับ
โอ้โห แม่แกก็เตะขวาเพลินเลยครับเตะจนหอบเองเลยครับเจมส์ฮีแลนด์ อยู่ที่เสี่ยวบูเลี้ยงแล้วครับ ขยับไปตบฮุกขวายิงซ้ายตรง
ครับเดินแล้วสนุกครับเดินแล้วสนุกมาแต่ว่าเจอขวาคอตีเข่านี่ครับ ยืนเป็นกระสอบทรายครับบิดเทลงไป ก้นเริ่มหนักแล้วครับ มาแล้วครับหลวงพ่อยันยันขึ้นมา สายสับศอกเอาสับต้องเสี่ยงครับ ไม่เสี่ยงไม่ได้ครับ เสี่ยงเลยครับไม่ก้านคอก็ต้องสับศอกให้แตกครับ โดนไม่โดน เจอเข่าอีกแล้วครับ เจอเข่าอีกแล้ว เป็นหนูนุ่มนิ่มไปแล้วเอาเป็นหมูนุ่มนิ่มไปแล้วเอาออกไหมสับอีกทีนึงเอา
แม่ศอกซ้ายเข้านะครับเมื่อสักครู่ครับ เจพีแรกนี่ก็โอ้โหพยายามเดินเบียดติดๆนะครับแต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จครับพักกันสักครู่ครับ ดูอาการของซิลอาบูเลียครับโอ้โหเหนื่อยนะครับยกที่แล้วโดนบิดไปบิดมาไถไปไถมาครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ
เจอล็อกเฉียงเฉียงล็อกสะพายแรกนี้ดูครับแม่ ถ้าไม่กระตุกก็กระชากตีได้หลายดอกนะครับแม่ไปรีบกระตุกครับดูครับ กระทุ้งกระทุ้งแล้วกระชากครับแม่ โอ้โหหักศอกซ้าย ถ้าแตกขึ้นมานี่ได้เฮเลยครับช็อตนี้แต่ว่าแม่ไม่ถึงหรือเปล่าครับ เอาละครับ3 นาทีที่เหลือครับจะเกิดอะไรขึ้นครับ แม่กองเชียร์หลังมุมน้ำเงินนี่ตัวโตจริงๆครับ ไม่มีใครใหญ่กว่านี้แล้วครับในหลังเวที
อ่ะต่อยกันดีก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลพิเศษครับ Fight of the Night คู่มวยเดือดแล้วก็ Fighter of the Night นะครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ
ขอบคุณโกโบเฮานะครับไปต่อครับบนเวทีแหมถอยซะแล้วครับ ดูการสลับหมัดครับ ต่อยแล้วไม่บิดข้อมือครับต่อยแล้วเอาสันหมัดกระแทกอย่างนี้ครับถ้าบิดข้อมือคว่ำหัวแม่โป้งลงบิดข้อมืออย่างนี้จะหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับ หมัดของบูเลียส นักมวยจากจีนลูกสวน
ก็เป็นแค่หมัดที่สร้างความรำคาญให้กับเจมส์ฮีแลนด์นะครับ ดูครับสลับไปสลับมากลัวแกจะงงเองนะครับ เนี่ยครับต่อยมาโดนพอโดนประกบใน ตีเข้าไปครับโอ้โหต้องผลักออกเลย แม่ดูแล้วยังแก้เข่าไม่ค่อยเป็นนะครับซิลอาบูเลียส พยายามจะลุ้นศอกครับยังไม่โดนนะครับ
เส้นทางยาวไกลนะครับ วัยแค่18 ปีเท่านั้น
และแน่นอนนะครับนักมวยที่ต่อยจำนวน5ยกนี้ เราเตรียมไว้นะครับเพื่อชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีในอนาคตข้างหน้านะครับ ไม่น่าจะเกิน 2-3 เดือนนี่นะครับโอ้โหบวกปัดครับดูนี่โดนเต็มๆครับเซียวบูเลียตัวยังไม่เป็นไร
นี่ครับหมัดต้องมีแรงส่งจากหัวไหล่แบบนี้ครับถึงจะถูกต้องครับ
โอ้ท่าทรหดถือว่าใช้ได้เลยครับนักมวยจีนรายนี้
ดูเขาออกหมัดครับเขาก็สะบัดสะบัดไปเรื่อยแล้วไม่ได้
โอ้โห
แม่ โดนนะครับซ้ายแต่ว่ามันไม่เอาโดนดักศอกครับแม่
โดนศอกแล้ว
หยุดไม่หยุดครับแม่ยังท้าทายครับบูเลียส โอ้ย เอานวมเช็ดหน้าเช็ดตาครับดูว่าตัวเองนั้นแตกหรือเปล่านะครับ
ยังรออยู่ครับยังรออยู่ นี่นะครับแม่เดินลุ้นก็ยังมีหวังนะครับเสือบูเลียก
แต่เป็นคู่มวยที่ออกอาวุธกันตั้งแต่ยกหนึ่งถึงนาทีนี้แหละครับดูครับ ไม่มีเต้นให้รำคาญหูรำคาญตาแล้วครับเอา
เอายังไงครับยังไงครับลองของหรือเปล่าครับเจมส์ฮีแลนด์ ได้แค่ลุ้นได้แค่เสียวจริงๆครับ
ครับ ก็เป็นหมัดแย่ๆหมัดตั๊กแตนนะครับ เหมือนตั๊กแตนเย็บนะครับไม่ได้บิดโอ้โหแม่โป้งลงไม่ได้บิดข้อมือครับ แต่ว่ารูปร่างหน่วยก้านโครงสร้างนี่บอกว่าน่าสร้างครับนักมวยจีนรายนี้ วัยเพียง18ปี นะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ หัวใจใช้ได้เลยนะครับ ความเป็นนักสู้ร่างกายดีรูปร่างดีครับ แม่นี่ก็จับตีเรื่อยครับด้านของเจมส์ โชว์เลยครับ ได้เวลาเจมโชว์ได้เวลาเจมโชว์ได้เวลาเจมโชว์ พยายามจะแลกครับเอาครับพยายามจะแลกเหมือนกัน สะใจพระเดชพระคุณเจ้าครับ นี่ครับต่อยให้คนไทยดูเลยครับเขาต่อยกันยังไงครับยกห้า
โอ้โหแข้งขวาครับ 4-5 เม็ดครับ
สะใจครับทั้งคู่
ชมภาพช้ากันเลยครับยก5นี่ครับโอ้โหลูกเข่าเนี่ยแหละครับถือว่าเป็นทีเด็ดของเจมส์ซีแลนด์ครับนี่บวกหมัดเต็มๆนะครับโดนนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ
ก็พยายามจะขึ้นมาครับบูเลียส หักศอกลูกนี้โอ้โหเต็มเต็มครับ
แค่พังงะออกไปครับ
ชะงักเลยครับ
แล้วดูครับลำตัวโอ้โหลากมาตีครับฮีแลนด์ แหมอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยครับท่าของซิลอาบูเลียครับตอนโดนเข่า ไปลุ้นไปเชียร์ไปรอคะแนนกับคุณแมทธิวดีเลยครับ
จบลงเรียบร้อยฮะสำหรับคู่ 2 วันนี้ฮะครบทั้ง 5 ยกขอเสียงปรบมือให้นักชกทั้ง2คนเลย ถือว่าสนุกมากนะฮะ เวทีมวย LWC Super Champ ของเราครับ ไม่มีถอยไม่มีเต้นนะครับผม เรามาดูคะแนนจากกรรมการกันได้เลยครับ Ladies and gentlemen, after five exciting rounds of Muay Thai action, all of our judges scored this bout 49-47. ทั้ง 3 ท่านครับ ให้คะแนน 49 ต่อ 47 ทั้งหมด For our winner from the blue corner, James Heelan from Ireland takes the win here in bout number two. ขอบคุณเซี่ยวจากประเทศจีนด้วยครับ